คลิปวิดีโอนี้จะมาแนะนำวิธีการซ่อมพลาสติกปูบ่อนะครับในกรณีที่รั่วซึมหรือว่าผ้าขาดนะครับโดยอย่างแรกนะครับให้เราทำการเตรียมพลาสติกปูบ่อที่เราต้องการซ่อมแซมนะครับแล้วก็เตรียมพลาสติกปูบ่ออีกแผ่นหนึ่งนะครับให้มีขนาดใหญ่กว่ารูที่เราจะปะนะครับแนะนำนะครับพลาสติกที่จะเอามาปะเนี่ยครับให้มีขนาดหนาเท่ากันนะครับหรือว่าหนากว่านะครับหลังจากนั้นนะครับทำความสะอาดทั้งสองแผ่นนะครับไม่ให้มีเศษดินเศษหินเศษทรายนะครับหรือว่าน้ำนะครับจากนั้นนะครับก็ใช้แปรงจุ่มน้ำยาประสานนะครับทาบนแผ่นที่เราตัดมานะครับหรือว่าทาทั้งสองแผ่นก็ได้นะครับเพื่อความแน่นนะครับ ก็ทาให้ทั่วแผ่นนะครับแล้วก็เกลี่ยน้ำยาให้เท่ากันนะครับไม่ให้มันหนาไปบางไปนะครับ แล้วรอ หนึ่งถึงสอง นาทีก่อนนะครับให้น้ำยาเซ็ตตัวนะครับแล้วจึงนำแผ่นที่ตัดมานะครับปิดไปบนแผ่นที่มีการรั่วซึมนะครับโดยเราจะต้องติดให้แนบสนิทที่สุดนะครับและต้องไม่มีอากาศหลงเหลืออยู่ระหว่างรอยต่อเลยนะครับ โดยวิธีการก็คือเราจะใช้ผ้านะครับหรือว่าตัวลูกกลิ้งนะครับลูบเพื่อไล่อากาศออกให้หมดนะครับเพื่อเวลาไปใช้งานนะครับมันจะได้คงทนยิ่งขึ้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับรอ สองถึงสี่ ชั่วโมงนะครับให้น้ำยาแห้งสนิทดีก่อนนะครับจึงค่อยนำไปใช้งานจริงนะครับ